Bring that ass back like a boom, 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 boom. Boom, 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 boom.
รับเติม ruby ราคาถูก เติมถูกเติมไวต้องเพจลุงยุทธ Channel เท่านั้น
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LUNG YUT Channel นะครับโอเคครับวันนี้เรามาอยู่กับเกม LINE Rangers นะครับผมแล้วก็เรามาอยู่กับ ID หลักนะฮะวันนี้เราจะมารีวิวนะครับตัวละครใหม่ที่เพิ่งเข้ามานะครับผมซึ่ง เข้ามาแล้วนะครับผมเหมือน GM จะลืมมาใส่ตู้มาด้วยนะครับผมถ้าเกิดใครที่ยังไม่ได้ดูการสุ่มก็ไปดู stream ย้อนหลังได้นะครับผมเข้าไปที่หน้าช่องนะครับผมแล้วก็เลือกดู ไลฟ์สดนะครับผมแล้วก็เข้าไปดูได้เลยนะครับผมสำหรับBROWNทหารเสือขุนนางตัวนี้มีคุณค่ามากๆนะครับผมเพราะว่ามันเปลืองมากนะครับผมเติมสดๆใน stream ด้วยนะฮะมาเรามาดูรีวิวกันครับผมBROWNทหารเสือขุนนางนะครับผมเดี๋ยวดูเกียร์ที่ผมใส่ก่อนเป็นเกียร์ดาบของราชาจระเข้นะครับผมก็มันจะเพิ่ม skill พัดมานะครับผมสร้างความเสียหายเป็นเปอร์เซ็นต์มาให้นะครับผมสำหรับดาบราชาจระเข้นะครับเป็นชุดตัวตลกนะครับผมสำหรับเกียร์ช่องกลางนะฮะไม่มีเลือดเหมือนเดิมนะฮะเกียร์ระดับตำนานเขาใช้กันเนี่ยมันไม่ต้องใส่เลือดหรอก วัดกันไปเลยปล่อยตัวไวๆครับปล่อยตัวไวๆสร้างกลุ่มเยอะๆแล้วก็จัดการเลยครับผมสร้าง damage ฮะ ส่วน op 4เนี่ยผมใช้เป็นความแม่นยำธาตุไปด้วยนะครับผมแล้วก็อันนี้นะครับผมก็ใช้เป็นอัปเกรดธาตุไปด้วยนะมีอัตราการใช้ skill ด้วยนะครับผมซึ่งเดือนนี้มันมี buff นะท่านผู้ชมมันมี buff ลดผลิตแร่แล้วก็ลดแร่ธาตุด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ลดแร่ธาตุ1จุดเนี่ยเราไม่ต้องใช้ก็ได้นะเราไปใส่อย่างอื่นที่มันเอื้ออำนวยดีกว่านะครับผม นี่ครับBROWNทหารเสือขุนนางใส่เกียร์เป็นเกียร์วิ่งทั้ง2ชิ้นเลยนะครับผม จริงๆก็อยากจะใส่เกียร์วิ่งช่องแรกด้วยแหละแต่ว่ามันไม่ดีไงเกียร์วิ่งมันมาไม่ดีครับผม มาจัดไปเพื่อทุกคน skill 1เป็น skill buff นะครับเป็นท่าทางที่แบบว่าออกมา1ตัวแล้วมี3คนนะครับผมทหารเสือ3ตัวครับยกดาบขึ้นชูนะเดี๋ยวเราไปดูใน stage หลักกันนะครับผมก็คือ เพิ่มอัตราการใช้ทักษะแล้วก็เพิ่มอัตราความแม่นยำของทักษะนะครับ skill นี้อยู่ได้10วิเลยทีเดียวนะครับผม cooldown skill 1เนี่ยรู้สึกจะเป็น12วินะครับผม cooldown skill 1 12วินะครับส่วน skill 2เนี่ย cooldown 9วินาทีนะครับผมส่วนความกว้างเนี่ยเรายังไม่มีข้อมูลนะครับมาดู skill 2กันครับผมหน้าเดินนะครับผม skill 2เนี่ยเป็น skill ขี่ม้าสีทองพุ่งเข้าโจมตีศัตรูนะครับเดี๋ยวไปดูใน stage ครับมันจะขี่ม้าหรือมันจะขี่เป็ดครับผม <laughs> นะครับท่านผู้ชมยกเลิกอมตะแล้วก็หยุดยั้งผลลัพธ์ด้านลบนะครับผม7วินาทีนะครับผมลดอัตราการต้านทักษะด้วยนะครับผม 60% ลดต้าน 60% ถือว่าเยอะเหมือนกันนะครับผมแล้วก็มี damage 36 เท่านั่นเองนะครับผมส่วนความสามารถ9ดาวนะครับผมก็ดีที่สุดก็คือร่างโคลนนะท่านผู้ชมนะครับแล้วก็มีขัดขวางการสร้างกองทัพศัตรูผมมีความรู้สึกว่า skill นี้มันจะติดดีขึ้นนะครับผมถ้าเกิดใส่3ตัวขึ้นไปนะขัดขวางการสร้างกองทัพศัตรูนะท่านผู้ชม ส่วนที่มากับมันก็คือ Last Attack นะครับ ตอนที่เรารีวิวในไลฟ์นะครับเรายังไม่ได้ทำ max นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูว่าถ้าเกิดเราทำ max เนี่ยมันจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวผมไปดูจุดยืนของมันกันก่อนนะครับ จุดยืนของมันกันนะครับผมจุดยืนนะฮะยืน240เป็น ranger สายว่องไวที่ยืนค่อนข้างใกล้นะครับผมโอ้โห บ้าหรือเปล่าทำไมไม่ยืนไกลๆแล้วจ่าย damage เป็น carry ไปเลยเนี่ยโอ้โห เป็น ranger ที่ถือปืนแท้ๆแต่ดันยืนใกล้นะครับผมค่าแร่ธาตุ 1,790 นะครับผมในร่าง9ดาวนะครับผม cooldown ranger 4 วินาทีครับในร่าง9ดาว max ครับผมท่านผู้ชมมาโอเคไปกันเลยครับเดี๋ยวเราไปดู skill กันก่อนนะฮะมันจะเป็นยังไงกันบ้าง <laughs> โอ้โหหมุนนานจัดเลยมาลุย ผมขอไปที่ด่าน444ครับตีให้ดูก่อนเลยครับ มาด่าน444ปล่อยตัวครับปล่อยเลยผมเน้นปล่อยตัวนี่ครับ skill ปั๊บ buff มาครับนี่ skill buff มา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 วิ่งวิ่ง มันม้าหรือมันเป็ดเนี่ยสีเหลืองๆโอ้โห9ดาว max ดูดีขึ้นนะครับทุกคน9ดาว max ดูดีขึ้นนะผมมองว่าดูดีขึ้นมาก ขี่ม้าหรือขี่เป็ดก่อนบัมไม่มีเลือดนะเกียร์ไม่มีเลือดครับค่อนข้างตายง่ายครับเน้นตายแล้วก็ใส่ last attack แบบนี้นะฮะเราเน้นตายแล้วก็ใส่ last attack แบบนี้ครับโหเหมือนปืนสมัยโบราณเลยนะครับผมต้องใส่แบบดินปืนเข้าไปแล้วเอาเหล็กแหย่เสียบครับผมเหล็กแหย่เสียบครับกระทุ้งกระทุ้งกระทุ้งครับผมแล้วค่อยยิงได้นะฮะมาดูเดินครับดู skill ครับมาครับผมนี่โอ้โห ตายแล้วก็ทิ้ง last attack ครับบั๊มเข้าไปหนึ่งทีครับผม ประมาณนี้เลยนะท่านผู้ชม9ดาว max ดูดีขึ้นเยอะ ดูดีขึ้นจากไลฟ์เยอะเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปที่ด่าน396กันหน่อยแล้วกันจะเป็นยังไงฮะบอสเป็ดเนี่ยจะเป็นยังไง <laughs> มา เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผมท่านผู้ชม ด่าน396ครับนี่ มาดูกันครับจะเป็นยังไงครับสำหรับ Ranger ตัวนี้ครับเกียร์ต้องใส่สุดนะเกียร์ต้องสุดแล้วก็ปั้นต้องปั้น9ดาว max นะถ้าเกิดจะปั้นกันจริงๆนะ แต่อย่าไปเยอะแยะมากมายกับพวกบ้าพลังในลีกตำนานนะมาครับนี่ buff แล้ว buff อีก วุบขี่ม้ากระโดดบัมเข้าไปโอ้ยทำไม skill มันกว้างกว่าเดิมวะ <laughs> โอ้หรือผมคิดไปเองครับเนี่ยหรือผมคิดไปเองครับเนี่ยโอ้โหปุ๊บกระโดดปั๊มเข้าไปเรียบร้อยครับผมตายหมดยิงโป้งเข้าไปเรียบร้อยฮะโอ้โหเป้าโอ้โหเรียบร้อยเดี๋ยวไปดูอีกทีดิเฮ้ยดูดีขึ้นว่ะดูดีขึ้นว่ะแต่ skill มันไม่ค่อยแจ่มเท่าไหร่อ่ะมันขี่ม้ากระโดดเข้าไปอ่ะ มันน่าจะยืนยิงแบบหล่อๆยืนยิงแบบเท่ๆไปเลยปะ แม่ไปครับผมเดินออกมานะครับจังหวะนี้ฟ้า buff โอ้เหมือนจะ buff เร็วอยู่เหมือนจะ buff เร็วอยู่ครับมาฟุบฟับปุ๊บปั๊บ buff ชุบชับไม่ใช่แล้วกระโดดปั๊มเรียบร้อยตายโอ้โหเฮ้ยเหมือน skill มีข้ามด้วยนะเหมือน skill ที่ขอดูชัดๆอีกทีนึงได้ไหมเหมือน skill มันกระโดดปั๊มแล้วมันโดดมันมีกระชอกกระเด็นไปข้ามไปข้างหลังด้วยนะ มันมีข้ามไปข้างหลังด้วยนะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันชัดๆนะฮะท่านผู้ชมแล้วก็ เดี๋ยวก็คงได้เวลาเอาไปตี PVP กันด้วยนะครับผมท่านผู้ชมมาเดินมาครับนี่มีร่างโคลนด้วยปั๊บชักดาบออกมาปั๊บชักดาบอีกรอบกระโดดข้ามถึงหลังไหมปั๊มโอ้โหกระโดดข้ามตัวหน้ากระชอกไปถึงตัวหลังไม่ใช่กระชอกนี่มันกระโดดข้ามไปเลยนะทุกคนมันกระโดดข้ามไปเลยนะกระโดดข้ามไปข้างหลังเลยมาดูอีกรอบหนึ่งนะ skill ค่อนข้างแม่นเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับในร่าง9ดาว max ดูดีจัดเลยทุกคนดูดีจัดดูดีขึ้นเยอะนะครับผมแต่ผมก็ยังบอกว่าควรข้ามได้เลยนะควรข้ามได้เลยนะถ้าไม่มีทรัพยากรที่จะทำ max แล้วไม่มีเกียร์ดีๆนะควรข้ามได้เลยมาเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะกระโดดปั๊ม แล้ว skill ข้ามหลังไปด้วยครับเหมือน skill จะกว้างประมาณ330 จุดนะผมเดาไว้ปั๊มเข้าไปโอ้โหข้ามไปโอ้โห ปั๊มยิงครับชักชักชักยิงปั๊มชักชักชักปึ๊บปั๊บปั๊มยิงยิงยิงปั๊บปั๊บปั๊บกระโดดแบมไปหนึ่งทีโอ้โห โอ้โห โอ้โหแต่ผมก็ยังมองว่ามันใช้ประโยชน์ไม่ได้เต็มที่นะครับผมสำหรับ ภาพรวมผู้เล่นทั่วไปเลยนะอย่าไปเอาไอ้พวกบ้าพลังลีกตำนานพวกลีกสูงสุดนะอย่าไปเลียนแบบถ้าระดับเรายังไม่ถึงขั้นสูงสุดแบบนั้นนะครับ ผมมองว่าข้ามครับเก็บบี้ กำบี้กำตั๋วไว้ให้แน่นๆนะครับผม นะครับแต่ถ้าคุณมีทรัพยากรแน่นพอมีเกียร์ดีๆมีกบ9ดาวพร้อมปั้นได้ครับผมปั้นได้ครับไม่น่าเกลียดนะฮะไม่น่าเกลียดนะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ กับ PVP จะเป็นยังไงกันบ้างนะท่านผู้ชม บอกได้เลยว่าโหดจัดนะฮะท่านผู้ชมตอนนี้ผมอยู่ที่อันดับ 13 นะครับมาดูทีมที่เราจะใช้เล่นกันหน่อยแล้วกันนะฮะเป็นทีม 5 นะที่เราจะใช้เล่นนะฮะเป็นเซตนี้เลยนะครับผมนี่เป็นเซตนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่า เราจะตีใครได้บ้างหรือเปล่านะครับผมสำหรับ PVP นะท่านผู้ชม ไป let's go เจอกับ A11 ครับผม <laughs> A11 อย่างนั้นเหรอเฮ้ยมีตัวบินหรือเปล่าไม่มีเราใช้ทีม 5 ไปเลยครับจัดไปครับท่านผู้ชมมาเรามาดูกันเลยจะไหวหรือเปล่าจะไหวชิวหรือเปล่าปั๊มเข้าไปหนึ่งทีปั๊บเข้าไปครับปล่อยไว้หน่อยปล่อยไว้หน่อยปั๊บสลับมาปั๊บปั๊บปั๊บผมเน้นใช้ไอเทมไปก่อนเลยนะครับผมปั๊บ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 มาปั๊บปั๊บคูณ2ไปคูณ2ไปบาวเราติดงานแล้วตอนนี้แต่ก็ยังดูดีโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสวยอยู่สวยอยู่มาเขาพัดมาครับเรากดอมตะไปก่อนนะครับแล้วเขามีแช่ไงผมเลยกดอมตะแต่ดูแล้วเนี่ยเฮ้ยใช้ได้อยู่นะครับผมสำหรับ9ดาว MAX ดูดีและเก่งขึ้นนะครับผมดูดีและเก่งขึ้นนะสำหรับ9ดาว MAX นะครับผมสำหรับใครที่ดูไลฟ์ก็น่าจะได้เห็นอะไรหลายๆอย่างแล้วนะครับผมก็ มาครับผมเราก็ไปลุยกันต่อเลยนะครับจะเป็นอย่างไงกันบ้างนะครับผมลุยเลยนะฮะเดี๋ยวเรามาตีกันดูนะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะสำหรับบาวทหารเสือตัวนี้นะครับผมมาลุยครับผมปั๊บปั๊บปั๊บมาปั๊บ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 แช่ไปหนึ่งทีเขาแช่มาแล้วก็กดอมตะไปครับนี่ครับผมมาลุยลุยลุยกันยาวๆครับผม มาครับผมไหวหรือเปล่าไหวหรือเปล่าไอ้เจ้าตัวทหารเสือเนี่ยไอ้เจ้าตัวทหารเสือนี่มาออกมาที่ทหารเสือเนี่ยมาครับลุยครับตอนนี้โดนดันครับโดนดันครับโดนดันจัดเลยโดนดันจัดเขาใช้บาวมายากลด้วยครับโอ้โห โอ้โหไปครับทหารเสือทหารเสือออกมาทหารเสือออกมาวิ่งมาครับโดนพัดผมพัดสวนเลยโดนพัดผมพัดสวนเลยครับป๊าบวิ่งดันเร็วๆเลยนะครับผมจังหวะนี้มาทหารเสือผมไปไหนทหารเสือผมออกมาแล้วมาลุยปึ๊บปั๊บชับเรียบร้อยแตกครับผมโอ้โห เกมไหลลื่นขึ้นเยอะเกมไหลลื่นและดูดีขึ้นเยอะเลยนะท่านผู้ชม โอ้โหเหลือจะเชื่อครับผมมาอีกสักหนึ่งเกมครับท่านผู้ชม เจอกับ DH นะครับผมมาลุยเลยครับ มาครับผมจะตีพลาดหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผมเน้นที่ทหารเสือนะครับผม3ทหารเสือของเรานะครับผมเน้นตรงนี้ไปเลยครับผมป๊าบป๊าบเข้ามาแช่ครับโอ้โหผมแช่ก่อนเลยเขาพัดนะฮะเขาพัดมาจังหวะนี้ผมก็อมตะไปครับแล้วตอนนี้ผมจะพัดกลับเลยฮะโอเคครับชิงจังหวะไหวพริบกันหน่อยแล้วกันนะครับผมมาครับนี่ดันหน้าป้อมเรียบร้อยครับเกมนี้เป็นของผมเรียบร้อยนะครับผมทหารเสือออกมาทหารเสือติดงานครับแต่ก็วิ่งมาอยู่ตรงหน้าตรงนี้อยู่นะครับผมนี่โอเคได้เห็นกระโดดขี่เป็ดอยู่นะครับโอ้โหเรียบร้อยโอ้โหเรียบร้อยครับดูดีเล่นง่ายเล่นง่ายนะครับ เล่นง่ายทุกคลิปลุงอ่ะเล่นง่ายทุกคลิปโอเคครับผมก็เรียบร้อยนะฮะสำหรับการ PVP test ทดสอบนะครับผมพอเป็นน้ำจิ้มนะครับผมสำหรับเจ้าตัวบาวทหารเสือนะครับผมบาวทหารเสือธาตุมืดตัวนี้นะครับผมที่ใครๆก็บอกว่ากากนะครับผมมาผมขอสรุปเลยแล้วกันเต็ม10ผมให้8นะครับผมสำหรับบาวทหารเสือนะครับผมเน้นผู้เล่นระดับสูงนะครับผมปั้น9ดาว max มาใช้งานครับใช้งานได้ค่อนข้างโอเคครับส่วนถ้าเกิดเป็น hyper นะครับผมมองว่าก็ ไม่คุ้มค่าที่จะเปลือง ruby แต่ถ้าใครดวงดีก็พอได้อยู่นะครับแต่ผมมองว่า ควรจะกำ ruby ไว้แน่นๆและกำตั๋วไว้แน่นๆนะครับผมสำหรับผู้เล่นทั่วไปที่ไม่ได้เน้นอะไรมากไม่ได้เน้น PVP มากนะครับผมโอเคครับผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้กับช่องลุงยุทธ Channel ด้วยนะครับเดี๋ยวเราเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ